โอเคนะก็สวัสดีทุกคนที่ผมได้กลับมาแล้วเจอดีกู
ไม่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 เลย
ยี่ ไม่มีแรงไอ้นั่นติดคออยู่นะก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Minecraft เช่นเคยผมก็วันนี้จะมาเล่นมินิเกม
เพิ่มเสียงกูด้วย
ก็ในวันนี้จะมาเล่นมินิเกมเรดบอลกับเด็กดอก สองพัน กิบจกนะครับผมนะ
แปดไอ้สัตว์
อ๋อสิบแปดแล้วนี่หว่า
เออควาย
นะ ก็ใครๆก็รู้นะครับว่าเรื่องเรดบอลของเราเนี่ยก็ค่อนข้างเก่งมากกับด่านมึงมาดิมึงมาดิเฮ้ยด่าพี่มันกันดีกว่าเฮ้ยสติมันดีกว่า ใช่ไหม
เก่งเก่งเก่งมาก
ค่อนข้างเก่งมาก
มากนุ๊บ
โอเคนะครับก่อนก่อนตอนนี้นะเราก็จะต่อเตียงเราก็จะต่อไม่ได้เตียง เราจะต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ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 
แต่ฉันคุมเตียงเอง
เออคุมเตียงไว้เลยนะเราต้องต่อไปตรงกลางครับผมนะซึ่งเราจะไปเอาเพชรกับทองกันเอ้ยไม่ใช่เพชรกับทองเพชรกับเอเมอรัลด์นะใช่
เหรอ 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 เหรอ
นะ ใครๆก็รู้ว่าผมขี้กลัวจนบอกโอ๊ยนี่มาโคนี่หว่า
เหรอ เออมาโคต้อง มาโคมันต้องมีเสียง
<coughs> อุ้ยใครตกข้างล่างเมื่อกี้มาแบบต่อยหน้าตัวเลยอุ้ย
มันนั่นมันควายสองพันสิบแปด
นี่แต่เราก็ควายอะไรถ้าเราเดินตกมันๆไหนนะ
เดี๋ยวฉันจะควายให้ด้วย
เฮ้ยได้เอเมอรัลด์หนึ่งอันแล้วโอ้ยอุ้ยสีน้ำเงินมาอ่ะอ่ะสีน้ำเงินมาสีน้ำเงินมา
ใคร ใครได้
โอ้ยมึงจ้า
ควายได้ ว่าแล้ว
แล้วอ้า เกือบแล้วนะเออผมลืมบอกว่าผมจะเป็น skin ลูกเตียง
จิตเตอร์ดิจิตเตอร์จิตเตอร์เลยจิตเตอร์เลย
อ๋อทิเตอร์ไปได้เหรอเนี่ย
จิตเตอร์เป็น
โอ้ไม่เป็นหมดเรี่ยวหมดแรงเวลาทิเตอร์ นะครับโอเค
เออมันปวดแขนมากเลยอ่ะมันปวดแขนมากเลยอ่ะ
โอ้ยได้เพชรช้าว่ะได้ทองช้าเนี่ยเราต้องต่อไปเอาเพชรทั้งซ้ายทั้งขวาเอ้ยมันมาแล้วเฮ้ยปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวมัน
แต่
เดี๋ยวมันเอา
ก็ยศ วาย พี อะไรเงี้ย
ถ้าเป็นเธอคอนโบได้แม่งมันจะแถมของให้หมดเลย เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมายัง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 
อะไรวะ อยากปาดาบได้จัง
เดี๋ยวเราต้องใช้พลังความน่าสงสาร
ถ้าปาดาบได้
no please
พลังความน่าสงสาร
no please
โอ้เจ็ด
อย่าเข้ามา
เออเออติด
มันแล้วมันก็จะสงสารแล้วมันก็จะเดินจากไปเห็นไหมโหมันเดินไปแล้ว
ฟังหัว
เห็นนะ
เออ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 บักบักป่วย
มันเดินไปอุ๊ย
เออเออยุงกัด
แต่ไม่เป็นไรใช้คำหยาบเลยค่ะดูไปเดินสิพี่มาดาเลย
ตะแหล
เห็นเปล่าเมื่อกี้มันเดินไปแล้วบอกแล้วพลังยุดบายทีมันทำทุกอย่างเลยนะโห
อืมอืม อืมฟังสิ
มีมีทองให้สักนิดนึงไหม
ไม่มี
โอ้จบแล้ว
บ้าน
ชีวิตนี้
บ้านจน
จนจริง
อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง
ไอ้นี่มันก็ชวนเข้าปาร์ตี้เลยว่าเดี๋ยวฮัลโหล
ชิบหายแล้วทองไม่พอ
อะไร
ไหน
ทองไม่พอเนี่ยเอาพี่ป้ายจะคำหยาบเลยเหรอคะ
อืม
เฮ้ยมีคนชวนเข้ากิวด้วยอ่ะ มึงจัดเต็มที่เลยมึงก็
กิวอะไร กิวเดอร์เหรอกิวเดอร์เหรอ
ไม่นอนมียาโอวี เฮ้ยได้นมมาด้วยอ่ะไว้ดับ skill skill หายละ
ได้นมมาด้วยอ่ะนมใหญ่ๆไหม
อ้าว อ่ะดูว่าสีเหลืองแตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนี่มันยืนนิ่งอ่ะเดี๋ยวขอครับอันนี้ก่อน
เอ่อ
เฮ้ยได้แล้ว อ้าวอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว ขอรับกิวไอ้นี่ก่อนได้ไหม
ไม่
รับไม่ได้อะพอดีผมอยู่กิวอ๋อนี่ไงเราอินกิวมาแล้วโอเคโอเค โอเคจะได้หมด
พี่ที
อะไร
ใครตัดทาง
ไอ้สตีฟมันตัดทางเห็นหลายรอบแล้วอ่ะ
ไอ้ เหี้ย
สตีฟเกี่ยวอะไรกู
โอ้ โหตะกี้หนูวิ่งไปโคตรควายอ่ะโอ้
นั่นแหละก็บอกก็ไปด่าคนอื่นก็ควายกันแล้วแล้วกูก็บอกว่าเดี๋ยวตัวเองติดควายเองสรุปตัวเองก็ควายเอง
เอาของมาให้กูด้วย
ไม่มี
นิสัยแย่
ไปเอาอ่ะมันมาแล้วมาแล้ว อ้าวมันตกไปแล้ว
ไอ้
มันตกไปแล้วอ่ะ
นุบ
พี่อันนี้อะไรอ่ะเอ้ยเมื่อกี้
อะไรก็ได้
เสียงอะไรวะอ๋อเสียงเพื่อนเราขุดเนี่ยสตีฟที่มันขุดอยู่ดี โอ้ทางขาขนาดนี้ใครทำวะเนี่ย เฮ้ยสตีฟ
แน่ๆไม่ใช่แย้เป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยเหรอ กูจะโดนด่าไหมเนี่ย
เจ็บคอ
เฮ้ย เฮ้ยอย่ากูไม่เกี่ยวสตีฟกูไม่ได้ทำ
กูว่าน้ำลายพี่ทีไหลแน่นอน
อ้าว สตีฟเราผิดไปแล้ว
เราผิดไปแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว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 มันจะขุดแล้วมันจะขุดแล้วคิดเรียบร้อยมันตกไปแล้ว โล่งอกไปที นะครับ
โล่งอกนมไม่มีไงโล่งอก
ปางไปไม่ใช่ปาง <laughs> ไปต่อไปทางซ้ายทางขวาดิเอาเอาลึกทั้งทางนึงเอาไปเอาเพชรดิ
ไม่ไม่ไม่ต่อไม่เร็ว
<laughs>
อ้าบัก ขวย
เกือบตกแล้ว <laughs> มันตกอีกแล้วอ่ะสตีฟเราตกประมาณสามสามรอบได้แล้วอ่ะ โอ้ทำไมสีน้ำเงินมันยึดตรงกลางหมดเลยอ่ะ ว้ายว้ายเฮ้ยเฮ้ยดาบไม้กับดาบมึงมาดิมึงมาดิเฮ้ยดาบพี่มันกันดีกว่าเฮ้ยสตีฟมาดีกว่า
ตะกี้ ตะกี้ต่อทางอยู่ควายตก
มันบอกว่า easy อ่ะยอมเหรอยอมก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้วิธี
เมื่อกี้เรื่องเราเหลือน้อยนี่แหละนะเราเลย
คอยดูนะ
ทำไมเราไม่ต่อไปทางซ้ายกันเลยวะจะไปเอาเดี๋ยวต่อเองก็ได้มั้ง
ก็ต่ออยู่ก็เมื่อกี้ตกอ่ะ
ทำไมตกเหรอรถเสียเหรอ
ไม่ใช่ก็อยากก็อยากแบบชิปชิปปล่อยชิปปล่อยชิปปล่อยอ่ะ
คิดพอคิด
แล้วทำไม่เป็นอ่ะ
โอ้ยอย่าไปทำแบบนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวปิดขอปิดเตียงก่อนเดี๋ยวค่อยต่อตรงกลางเดี๋ยวค่อยไปต่อทางซ้ายทางขวา
ขอปิดเตียงอ่ะโอ้โหภาษา
ใช่ โอเคปิดปิดปิด เรียบร้อย
เย้ อีกแล้วโอ้โห
โอ้ยชีวิต ชีวิตแค่โดนทำร้าย
กูอยากทำได้อ่ะพี่ถี แต่พี่ทีก็ไม่โดนทำลาย
เนี่ยแค่ตรงนี้เองจะยากอะไร เนี่ยแค่กดชิปกดชิปค้างแล้วก็ต่อเนี่ยเร็วกว่าคลิกไอ้นั่น
จิกปะจ๊ะจิกปะจ๊ะจิกปะจ๊ะ
เฮ้ย ถึงแล้ว
เย้หมาหมาหมาบ้านกูเห่า
แต่พี่ฟ้าได้ใช้คำหยาบเลยคะ
เหี้ยกูต้อง ดิฉันต้องพูดกบเสียงหมาค่ะ เดี๋ยวหมาเดี๋ยว
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
หมาเข้าไหม
ไม่ได้ยินนะ
เคย
โอเคเดี๋ยวหมวกไปแลกเพชรตรงนั้นนะครับหมวกสีฟ้าเนี่ยสามารถเอาไปแลกเพชรแถวนั้นได้นะแถวตรงใน diamond เนี่ยนะครับสาม
เออ
เสียงตกใจหมดเลย นะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปแลกกันนะผมนะ
Nope
เนี่ยมันจะเป็น เอ็น พี ซี ยืนนิ่งอยู่แถวเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะเขาเลยแถมเนี่ยเออ
เจ้า จริงปะจ๊ะ
แล้วรู้สึกว่าจะได้อยู่ไม่
จริงเหรอ
เฮ้ยได้แล้ววะผมจำไม่ได้แล้วมันได้อะไรอ่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอตอนแรก
เสือก ผมก็ลืมไปแล้วมันไม่ได้มันได้อะไรผมจำไม่ได้ โอเค
พอพี่พอพี่พี่สมองเสื่อม
ละ
ไอ้ no
<coughs> แล้วมันเอ้ยมันมาแล้วโอ้โหชุด diamond ทั้งตัวเลยมึงเฮ้ยแต่มันดาบไม้ไม่เป็นไรเราไม่กลัวมันก็แค่ดาบไม้เราดาบไปนี่บ๊ายบายอุ้ยกูตกโอ้
ไอ้มันล่องหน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 
ย แล้วอีกคนนึง ไม่เป็นไรเราเรียบร้อย
อะ
เอ้ยมาลองมาหนึ่งอัน
อะ อะ
บอกแล้วผมมันนัก พี วี พี อันดับหนึ่ง
เอ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิงธนู
เข้าไปเก็บสีเขียวเลยไหมสีเขียวเหลือคนเดียวเองเตียงมันแตกแล้วอะ
สีสีเขียวอ่ะมันยิงธนูอ่ะ
ไหนมันอยู่ไหน
แลกธนูได้ปะมันอยู่ตรงฝั่งเพชรเราอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคเดี๋ยวจัดการให้จัดการให้มันมาแล้วอ้ามันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยอย่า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 โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว แตกยัง
ยัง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 
ขอบคุณ
เกือบเกือบเกือบ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วค่ะ
ว่าไง
ตอนนี้สีเขียวกับสีเหลืองตอนนี้กำลังปะทะกันมาแล้วค่ะเอาแล้วค่ะสีเขียวว่าไงเอาสีเขียวไม่ยอมแพ้สีเหลืองก็เอาถอยแล้วไปละ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันอะไรนักหนาเป็นอะไรกับสีนี้นักหนาโอ้
มันลุมไวพีมันลุมไวพีเชื่อหนู
นี่ใส่เสียว่าไอทีไป
พี่ไม่ทับนิกอะ
ไม่เอาอยากเปิดเผยจนจน
ไอ้กาก
ได้ห้าคิวแล้วเก่งตายเลยฮะ
ได้หนึ่งคิว
เดี๋ยวมาจัดการในสีนี้มันแม่งรำคาญมัน
ธนูธนูธนู ฉันจะแลกธนู
โอเคเดี๋ยวผมจะแลกดาบนะผมนะแล้วก็แลกแอปเปิลโกลเด้น
สิบสองโก สิบสอง
แอปเปิลโกลเด้นอยู่ฝั่ง ที เอ็น ที ถ้าจำไม่ผิดอ่านี่เจอละสามทอง
ไป จริงป่ะจ๊ะ
เออ
เออ เพชรทำอะไรได้
เฮ้ยมันมาแล้วมึงไม่ดูกันเลยวะ
อ้าย
เนี่ยมันอยู่นี่เนี่ยเอามันตกไปแล้วมันตกมันตกไปแล้ว
อ้า
ทำไมไม่ดูกันเลยอ่ะมันบุกแต่สีเหลืองเนี่ยโห
ก็ตะกี้อ่ะถ้าตะกี้ก็วิ่งไปอ่ะใครจะไปรู้ว่ามันมา
มันบุกแต่สีแล้วเนี่ย
บุกสีน้ำเงินเลยไหมจัดเลยไหม
เดี๋ยวของพร้อมแล้วเหรอบุกมันน่ะ
โอ้พร้อมเสมอ
สีเราจะเอาไม่รอดเลยนะ
พี่อะของจริงน้อง
ของจริงเดี๋ยวกูจะดูมึงตายนะ
บอกเลย จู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 
คือเราห้ามทิ้งเตียงไว้ก็เมื่อกี้เราเห็นอยู่แล้วถ้าเราฆ่าสายตาจะเกิดอะไรขึ้น
พี่ทีฟังนะ
ว่าไง
หนูไม่เคยทิ้งเตียง ไม่มีถังขยะ
แล้วทำไมตอนนั้นกูเห็นมันบุกเข้ามาแล้วมึงไม่ไปเข้าไปหามันแล้วกูว่าเอ้ยมันบุกมาแล้วไปบุกมาแล้ว
อ่ะก็กูกำลังจะไปเก็บเพชรไหม่ล่ะกูก็เห็นเพื่อนเออเพื่อนเต็มบ้านเลยกูไปเก็บเพชรก่อน
เพื่อนเต็มบ้าน เพื่อนเต็มบ้าน เต็มบ้านไม่อายบ้านนะเป็นยืนน้อง กูจะ
อะไรเนี่ยเหรออ้า
กูจะปิดเตียงจนเป็นก้อนขี้แหละแม่งเลยสีเหลือง
ตกใจ อ้าสีเขียวจะยิงสีเขียวจะยิงเจอสีเขียวแล้วอ่ะ
จัดการสีเขียวให้
มันจะบวกมันจะบวกเลย
นั่นแหละบวกเลยบวกเลยไหวไหว
อ้า ชิบหายแล้ว หนูจะตายเนี่ย
ไปมาแล้วกูกูมาช่วยแล้วกำลังเสริมกำลังเสริม
อ้า ขอกำลังเสริมด่วน
ไหนบอกกินแล้วคิกเป็นไง
แตกละ
โอเคโอเคมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วอ้าวมันก็ตาย เรียบร้อยครับผมนายได้ของโอ้โห
โอเคสีเขียวเสร็จ
เรียบร้อยสีเขียวเคลียร์ตอนนี้เหลือสีเออไม่ค่อยเห็นสีแดงบุกเลยว่าป่ะสีแดงอ่ะ
พี่สีแดงมันสร้างฐานทัพเว้ยหนูว่ามันทำ
ไหน
challenge แน่เลย
ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะ เดี๋ยวเรา
เชื่อไหม
ทำไมเราจะเอาทำไมเราจะสร้างบ้างไม่ได้ล่ะใช่ป่ะ
เออเราก็ตั้งดิเออตั้งนี่ไง
เอาคนแก่สร้างทำไมเรารวยเนี่ยอันนี้ไปเลยเนี่ยเออ
ก็สร้างเองดิ
เนี่ยเดี๋ยวสร้างเองมีหลายอันเว้ย
ชิบหายแล้วเกือบตก
ไปซื้อที่อเมซอนมาเขาลดราคาอยู่เจ็ดเจ็ดร้อยดอลลาร์
เขาไม่ได้จ่าย
เขาจ่ายเราจ่ายนี่แหละ
<laughs> เกือบตก
ไอ้ตก
ควาย
โอ้ยไม่หมายถึงตกไอ้ตรงนี้ไม่ได้ตกพื้น
นู
เอ้า
เฮ้ย
ทำไมสีเหลืองแตกอ่ะเอ้าอันนี้มันมันล่องหนมาตีเตียงแล้วนี่เอ้า
อ้า หายแล้วหัว เฮ้ยชิบหายแล้วมันมาตีหัว
อ้ามันอยู่ไหนมันอันนี้เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้ที่
ไอ้เอ้ยเฮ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 ้ยมันล่องหนมาเฮ้ยไปเลยกระสีกูนักหนาวะฮะ โอ้โห
โอ้ยเนิบ
ถามว่า
โอ้แล้วมันล่องหนมามันไม่ได้ถืออะไรมาเลยอะ
ถามว่าร้อนไหมที่โดนบุกรัวๆแบบนี้ ตอบตรงๆเลยว่า
ร้อนค่ะ
ไม่แล้วตอนนี้ห้องไหม้แล้วนะ
เปิดพัดลมลง
ไม่ได้เปิดเพราะว่าเดี๋ยวไมค์เข้าลมนะ เดี๋ยวลมเข้าไมค์
เรียกรถดับเพลิง เดี๋ยวไม่เข้าลม
โอ โอเคนะครับยังไงสำหรับเรื่องราวนี้ครับถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็ไปเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ถ้าใครถามช่อง
dislike ครับ dislike
อีเด็กดอกเนี่ยก็อยู่ใต้ description นะผมนะโอเค แต่วันนี้ไปแล้วนะคนหัวร้อนเลยเวลาเวลาเป็นแบบยศแบที่แล้วกูต้องโดนบุกตลอดคืออยากนิ่งนะแต่ว่าแบบอยากอยากเล่นแล้วก็สนใจไง
บ๊ายบาย จริงป่ะจ๊ะจริงป่ะจ๊ะอย่าลงเลย
เดี๋ยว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 หากัน นะครับเดี๋ยวคนจำหน้าหานี่ไว้นะครับแม่งบุกหนึ่งสีกูทีเดียวเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
จำหน้าเอาไว้นะถ้ามึงดูอยู่จะด่าว่า fuck you fuck off fuck off guy you
ฟักมีผี
เออพอเถอะโอเคไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บาย
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.